เอาของป่าก็ได้ครับ
ให้ให้ให้ก่อนก็ได้ค่ะ
เอาพี่ดูกิโลสองจุดหนึ่งตรงกันไหม
ให้เขาก่อนก็ได้
พี่ดูตาโลก่อนตาโลโลหนึ่งนะ
อ่าของผมของผมสองจุดหนึ่งครับอ่ะ
อ่ามาเอาแล้วนะ
เอาเลยพี่
หืม
ปอกฝีมือมากครับ
ครับผม
ฤดูนี้แหละครับผม
อ่ะผม ก็คืออยู่กับพ่อมานานแล้วแต่พ่อคือว่าขายทุเรียนมาตั้งแต่เด็กๆไง
อืม
เนี่ยพ่อไง
มา
ให้พี่ลองกินหนู อ่ะไป
มาแล้วหนึ่งภู นี่หนึ่งภ
โทษนะคูรับ
ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ
ชอบให้ลูกค้ากินเนี่ยเราจะได้สบายใจอ่อนจืดแล้วก็คืนให้เค็มให้
อืมลอง
อ่านไม่ไหวแล้ว
กินก่อนเลยกินก่อน
แล้วไม่ถึงบ้านเลยอ่ะ
ไม่ไหวแล้วฝั่ง
โอ้ย มาช่วยกัน อร่อยมาก
อันนี้หลานมึงอะเอามานี่ไงมาฝึก เอามาฝึกเพื่อให้มันกินเก่งให้มันแยกสาขาเราจะได้เอาของให้มันไปแยก
ลอง ลองเปรี้ยวเลยครับ
โทษ
ใช่ครับ
วะ ออกมาเอาไม่ออกมาส่งให้พี่เลยมา
หวานมันครับตา
เป็นไงครับได้ได้เหมือนเดิมพี่นะ
ได้เลยครับ แม่ขอลอง
เอาว่ามาผมไหมพี่
ดูทุกอย่างเลย
ใจเย็นนี่ดูพี่ทำนะ
ไวมาก
ค่อยๆเห็นไหมเห็นไหมอ่ะปั๊บแล้วเองก็ห่อเลยเอา ค่อยๆฝาน เดี๋ยวติดตาอ่ะป่าได้ยังครับ
เรียบร้อย
นี่มาป่า